ไหน
ต่างจังหวัดเลย
ต่างเลยต่างหน้าต่างตาเลย ไหน อ๋อมีดาวเป็นดวง หัวใจเดี๋ยวมีดาวอีกอันนึง นี่ก่อนมันจะกลับบ้านต่างอำเภอ ก็เป็นอำเภอบ้านสร้าง
ไก่เติบ
ก็ต่างอยู่นะ ก็ต่างเหมือนกัน เออต่างอำเภอนะบอลน่ะ
เรามั่งดิ
อ่ะ
ต่างหมู่บ้านนะ
ตะกร้านี้ลูกค้าจ๋าจะเป็นกำไรโอมพระพิฆเนศนะคะลูกค้านะหน้ากว้างขนาดสี่มิลแขนเล็กใส่ได้ค่ะแขนเล็กใส่ได้นะคะถ้าสำหรับพี่ที่แขนเล็กนะคะ
โอ้ไปเนื้อเลย
อ่าเลือกเป็นทรงรีนะแขนอวบเลือกเป็นทรงกลมนะคะสั่งวันนี้ก่อนที่ลงไลฟ์นะคะจะส่งสินค้าให้ลูกค้าวันนี้เลย สั่งสินค้าวันนี้นะคะพี่จ๋าก่อนที่ลูกค้าก่อนที่น้องลงไลฟ์แล้วจะสุดว่าก่อนที่ลูกค้าลงไลฟ์ก่อนที่น้องลงไลฟ์นะหนูจะส่งวันนี้นะคะพี่จ๋าเนาะตะกร้านี้ลูกค้าค่ะจะเป็นกำไรองค์พระพิฆเนศหน้ากว้างขนาดสี่มิลถ้าสำหรับพี่ๆที่แบบว่ารอบแขนเล็กนะคะกดเป็นทรงรีได้เลยแต่ถ้ารอบแขนอวบนะคะพี่จ๋า
เสียใจนายก็ไม่ได้เพื่อนหมู
นะคะรอบแขนใหญ่ให้กดเป็นทรงกลมนะอันนี้น้องใส่เป็นทรงรีให้ดู
กูไปแบบว่าชอบก๋วยเตี๋ยวสดเลยไหม
นะคะพี่จ๋าทรงรีเนี่ย จะใส่รอบข้อมือได้สิบสามเซนถึง
นึกถึงพวกหลานเฮาเลยนะ
สิบเจ็ด เซนเต็มที่นะคะพี่จ๋า สิบสาม เซนถึง สิบเจ็ด เซนตรงที่เต็มที่นะอันนี้เดี๋ยวใส่ทรงกลมให้ดู
ไม่ได้เลยบ้านเฮาบ่ได้เลย
อ่ะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นทรงรีอันนี้จะเป็นทรงกลม นะคะความกว้างของทรงกลมจะมากกว่าทรงรีนะคะใครแขนเล็กกดทรงรีนะคะใครแขนอวบกดทรงกลมนะอยากได้งานตะกร้าไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะคุณพี่เดี๋ยวแม่ค้ารีวิวให้ดู รีวิวให้ดูว่าสั้นเดี๋ยวรีวิวให้ นะคะพี่จ๋า สั่งซื้อวันนี้นะคะหนูจะส่งสินค้าให้ลูกค้านะเป็นอ่า
ส่งกล้องบนเล่มเนาะ
ซุปโอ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 ซุโอ
วันนี้ทุกบ้าน
กล้องอยู่ไหน
กล่องอันเดียว
คือดัง
จริง ห้าแบบ พูดจาหยาบคายจังเลย
พี่เกด
ค่ะ
กำไรโอมฝังเพชรอ่ะ
ไปเลย
มัน ราคาสองร้อยสิบแปดบาท ทั้งหนึ่งวงแล้วก็สามวงเลย เดี๋ยวหนูบอกรหัสแป๊บนึงนะ
เป็นยังไงล่ะสุดมือหัวใจ
สามห้าศูนย์ห้า
หนูเอาอะไรมาด้วยเด้อ
สวัสดีค่ะลูกค้าสวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะ
โซกล่อง
เข้ามาแล้วค่ะคุณพี่สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ